มาครับทุกคน หลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นเดือน ตอนนี้เราอยู่
ปี
ไม่เดือน 3 อาทิตย์ ตอนนี้อยู่หน้าห้องอเนกประสงค์
มันเอาไว้ทำอะไร
เก็บจักรยานนะดิ
ใช้เก็บศพ
<laughs> ไม่เอาไว้เก็บจักรยานเหรอวะ โห
จักรยานพ่อ
ลืมอยากโดนกูยับ พ่อปู่ อุ้ย พ่อปู่เสือพ่อปู่ควายอะ ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย ฉันต้องไปไหน โอ้ รู้แล้วว่าต้องทำอะไร
ทำอะไรวะ
มันเปิดประตูให้กูไงตะกี้นี้ หุย
เขาต้อนรับมึงอะ
โน้ต ขอความลับ
ไหนอ่านดิ
วันชัยครับรบกวนช่วยกันปิด
อาจารย์ด้วยดิ
อาจารย์วันชัยครับรบกวนช่วยกันปิดข่าวนักเรียนฆ่าตัวตายเคสนี้ด้วยนะครับผอ.ไม่ต้องการให้มหาลัยเราเสีย ภาพพจน์ไปมากกว่านี้แล้ว ก่อนหน้านี้มีคนตายไปแล้ว1 คนเป็นข่าวใหญ่โตท่านผอ.จึงอยากให้มีใครขุดขึ้นมาอีก
ผอนี่ย่อมาจากอะไรครับพี่
ไม่รู้1 1 2 0 1โอ้ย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 
ผู้อำนวยการ
อะไรอ่ะ
น้ำมันหก น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
น้ำมนต์ ไม่มีศักดิ์สิทธิ์
โอ้ไม่มีศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แล้วไอเจนเข้ามาไม่ได้
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอเชนไอเจนมึงต้องไปอยู่ในน้ำมนต์ปะ ไอ มึงเปิดน้ำมนต์แล้วมึงก็วิ่งหนีน้ำมนต์อ่ะนะ ก็มันแปลก
ฮะ คือยังไงวะ
ๆไม่คือเมื่อกี้อ่ะมัน มึงทำอะไรเมื่อกี้มันมีน้ำมนต์ใช่ไหม
เออ
น้ำมนต์ไหลลงมาตอนไอเจนเนี่ยอยู่ในน้ำมนต์เลยโดน แต่ตอนที่กูเข้าใจเนี่ย ผีอะโดนน้ำมนต์ไม่ได้ แต่มึงวิ่งหนีน้ำมนต์ออกมา
เอา โอฝากใครจะไปรู้อ่ะ
เออกูเข้าใจมึงไม่ใช่ลูกครึ่งมึงไม่ใช่ไทยนี่มึงลูกครึ่ง
เย
ไม่แปล้ก
ลิง
โอฝาก ที่นี่มันที่ไหนที่เดียวที่ไหน
ไม่
นี่เปิดได้เอาเข้าไปดิ ไม่น่าเข้าเลย
สักทรงองค์นารายณ์
ถ้ามาหา แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ อ่านดิ
ผีลักซ่อน
ผีลักซ่อน
พลบค่ำต้นไป อย่าไปซ่อนหาคำโบราณเกี่ยวกับพูดผีปริศนาที่ผี
มึงต้อง
ปริศนาอย่างผีลักซ่อน เมื่อสิ้นแสงใดๆลงผีลักซ่อนจะลักพาเราสู่ความมืด ไปยังที่อื่นเป็นเหตุผลทำให้เด็กๆมากมายหายตัวไปในยามค่ำคืน ค่ำคืน
พบค่ำปะ
นั่นแหละมั้ง กุญแจห้อง1306
11306
เฮ้ยนี่กูทำอะไรอะ
เฮ้ย มันปิดตาตัวเองอะไรอ่ะคืออะไรอะ
teleport
ใช่เหรอ เหี้ยทางเหี้ยนี้ไม่น่าเดิน โต้งลองคิดดูหมดตัวเหี้ยอะไรตัวเหี้ยอะไรนอนอยู่
พวงมาลัย
เห็นเป็นงูไง
นี่ชั้น8
ไหนลองเปลี่ยนอันอื่นดิ
สีแดง
อันนี้กลับมาที่เดิมปะ
สีแดงคือที่นี่ อ๋อเมื่อกี้กดยันสีเหลืองไปไหนลองกดยันสีแดงดิ ไม่เล่นทั้งเพื่อนพี่น้องและครอบครัวของฉัน
โคตรเป็นยาวอ่ะ
แล้ว
ผีดมทูบเจ้าเดิม
ไม่มีอะไรหรอกเป็น
มีดีเนี่ยมึงเห็นไหมน่ะ
ไหนวะ ไม่เห็น
มันมาแล้วมันมาแล้วข่วยสวยแล้วสัตว์
อ๋อ
เราจบกันเราจบกันเราจบกันเจเราจบกัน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 
สวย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 ทันสวยสวย
ไม่ใช่เจนเบลโว้ยจำไม่ได้เป็น
เฮ้ยกูว่าอันนี้ไม่ใช่แบบอันนี้พรหมลิขิตแหละ เจนเป็นเบลอะ รักสามเศร้า
นึง ลอง
มันเดินไปนู่นแล้ว ชิบหายแล้วมันกลับมาแล้ว ต้องรอจังหวะที่มันไปทางอื่น หรือว่ากูไปทางนี้ได้วะ ไม่ได้ หันมานะจ๊ะเบล เบลไม่หันไอ้ที่นี่หัน อืม
ไม่ตื่นเต้นเลยว่าเบลไปไหนเนี่ย
ฉันต้องทำอะไร
เมื่อกี้คนน่ะเป็น
คนที่ไหนเลยเนี่ย
เอ้ามึงลองถามชื่อเขาดิ
เปิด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 
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วพี่เปิดให้แล้ว ไม่ได้ได้จริงเหรอ
อ้วนโผล่ขึ้นมาได้นะเว้ย
<laughs>
นั่นดิทำไมมัน
ให้กูมานี่ทำไมอ่ะ
หล่อเทียนพรรษา
มันชะโงกหน้าไงนะอ๋อคลิกซ้าย
มึงอย่าให้ มึงอย่าให้ลุงคนนี้เขาเห็นนะ
แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นกูได้ไงมาหันทางนี้เหรอ
กูว่ามันหันสุดอยู่นะ
สุดแน่นอน
มันสายตาคม
กูดี
นี่
มันยังไม่เห็นไง
แล้วมันจะดึกจะดึกทำไม
มันยังไม่ มันยังไม่มองมึงเลย มึงรีบไปไหน
เดินแม่งเลยสัตว์กูเลียว
กูมันทำอะไรมึงไม่ได้หรอก เฮ้ยนี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะมันให้ทำอะไรมันแก
ทูบมาก่อนหน้านี้
แล้วไม่เห็นมันหลอก
ทำอะไรไม่ได้กูเลียว
แล้วมันก็ไม่ไปไหนมันอยู่แต่ห้องนี้เหรอ
ไม่มันจะเดินออกไประยะหนึ่ง
มึงยืนหน่อยดิกูมองไม่เห็นอ่ะ
โอฟาก
นี่ไงจังหวะนี้แหละมันเผลอ
มันจะมีเฟสที่มันเดินออกประตูไปเราต้องรอมันเดินออกประตู ตาไม่โคตรตูดเลยเฮีย คืออะไรไม่ได้ออกประตูเหรอ ถ้ามันจะเดินอยู่แค่นี้แล้วกูจะไปยังไงวะ
กูว่ามันไม่ได้ให้ทางนี้หรอก
คิดออกแล้ว
อันนี้คือทูบมึงทำไปแล้วใช่ไหม
ทำไปแล้ว คิดออกแล้ว
อ่ะ
แบบนี้มันทำให้เจตาถั่วมากๆ แค่เราหันหลังไปเออ
เฮ้ย
โคตรสเตล ชิบหายแล้วไม่มีทางอ๋อ
อะไร
เรามาเดินไป ไม่มี limit
มันก็เดินอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันจะมีจังหวะที่มัน หันหน้าไปทางนู้น โอ้โห
เหี้ย แต่ง่ายก็ง่าย
อัจฉริยะ ต้องไปไหนต่อ อัจฉริยะเกินร้อย เดี๋ยว8118กุญแจก็อยู่นี่นี่หว่า ชิบหายแล้ว แม่งซัมมอนมาแล้ว
มันมาแล้วเหรอ
อัจฉริยะ เอาทางนี้ไปไม่ได้ชิบหายแล้ว เจอเธอที่โรงเรียนเลย everyday
อ๋อ โอเคกูรู้แล้ว
เฮ้ย
มันมาได้ไง
เจอเธอเรียกเจอเธอไม่มีใครอยู่ในนี้ไม่มี
โต๊ะเบลกูเห็นไหมโต๊ะ
<laughs>
เห็นกูยังไงก็เห็น
จะไปเห็นได้ไงล่ะ
เบลไม่ละเอียดขนาดนั้นหรอก
ดับแม่งเลย ดับแม่งเลย อาจารย์เอ๋ เฮ้ยไม่มี ขอโทษ
ไม่เห็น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 
<laughs> ที่ไหน
จะได้ไปไหนไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่าสงสัยใส่มันเลย
ไม่น่าได้ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่นี่แหละ
เทคนิคเคล็ดลับการ ทำคลิปให้ได้หลาย part
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายชิบหายเขาดิ
ไม่น่ารอดอ่ะ
ไม่มีใครอยู่ในนี้ไม่มีใครอยู่ในนี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เห็นอยู่มันเดินเข้าตู้
มันไม่มีใครอยู่ในนี้ เสร็จโจรไอ้สัตว์ อย่างนี้เสร็จโจร อย่างนี้เสร็จโจร อ่ะตามจริงเป็นแผนกู วิ่งยังได้ตอนเนี้ย
ก็วิ่งดิ
โคตรจะชิว เดี๋ยวแล้วเขาไม่ใช้ปริศนา
เออกูเคยฟังแบบเรื่องเล่าด้วยแบบมันยืนเงี้ยใช่ป่ะเข้า
<laughs>
<laughs>
เอาปากแล้วไงต่อคอลิปแล้วไงต่อ
คือเข้าลิฟต์ใช่ป่ะแล้วลิฟต์มันจะปิดไฟเว้ย
อ่า
ลิฟต์มันปิดไฟใช่ป่ะแล้วมันก็จะเปิด มันเปิดปุ๊บอะลิฟต์มันก็จะค้าง แล้วแต่ในที่กูดูอะมันจะมีคนยืนอยู่ กูไม่รู้ว่าคนหรือเปล่ามันจะมียืนอยู่แล้วมันก็ไฟก็จะดับ แล้วลิฟต์ก็ปิด
เฮ้ย
แล้ว
โอ้ยเฟลกู
พอไฟกลับมาเปิดอะมันจะมีคนยืนอยู่ในลิฟต์
มา
ไม่อันนี้เรื่องกูเล่ามึงจะดูลิฟต์มึงทำไมล่ะ
แต่ทำไมมันนานที่ปกติลิฟต์กูเนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยมึงรู้ปะกูอันนี้ กูไม่ได้ไอ้นี่เลยกูไม่ได้รู้เลยคือกูนึกได้ปุ๊บอะแล้วแบบพอมึงขึ้นลิฟต์อะกูก็นึกได้เรื่องที่กูเคยฟังอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆจังหวะแม่งเป๊ะสัตว์อะ
แปลว่ากูคิดถูกที่ไม่เดินออกไปตะกี้
ทำไมอะ
มึงก็ดูทางตะกี้ดิ มึงควรเดินออกไปไหมเนี่ย
มันแค่ ไฟดับเฉย
ประกาศ ขณะนี้มหาวิทยาลัยของเราได้มีข่าวลือเกี่ยวกับนักศึกษาชั้นปีการศึกษาที่ 4 ฆ่าตัวตายที่ตึกวิศวะ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ขอให้นักศึกษาทุกท่าน อย่าแตกตื่นและอย่าหลงเชื่อข่าวลือนี้
ทั้งมหาลัยมีกูคนเดียว
รวมไปถึงไม่พูดต่อ ไม่กระจายข่าวลือนี้ให้แพร่ออกไปในวงกว้าง ซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยของเรานั้นเสียชื่อเสียง ขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณครับ
บ๊อบเป็นอย่างครับ
ครับผม
ปกติต้องเข้ามาแล้วฟังปะ มึงได้ยินก่อนได้ไงวะ แล้วนี่มีอะไร
เบลอยู่ไหนเบลอยู่ไหนกระจายเสียงไอ้เหี้ย
นี่ไงอันนี้ปะ
กระจายเสียง
มีต้องเข้าไปว่าเอ้ยก็อยู่ข้างในไง
กระจายเสียงคุณเจนครับคุณเจนช่วยกลับมาหาผมหน่อยนะครับ
เออ นี่ไง เสร็จแล้ว
Mission complete เว้ย fuck
ใครวะ
ลงมา